โอเคเดินออกมาบริเวณด้านนอกเดี๋ยวงั้นกลับเข้าไปที่ห้องของเราเหมือนเดิมดีกว่าตอนที่เรามาเดินสำรวจเราก็ไม่ได้มาดูฝั่งนี้เนาะโอเคไปไปไปกลับเข้าไปห้องของพนักงานเหมือนเดิมโอเคเดินเข้ามาแล้วก็ไปดูอันข้อต่อไปที่งานเป็นงานข้อสุดท้ายแล้วนี่หว่าข้อที่สี่สรุปสั้นๆเลยแล้วกันในช่วงหลังเวลาเที่ยงคืนหรือว่าช่วงเวลาตอนตีสามให้เราขึ้นไปเช็คที่กล้องส่องดูดาวว่ามีดาวตกอะไรผิดปกติหรือเปล่าถ้าเกิดได้ยินเสียงระเบิดหรือว่ามียานโอ้โหเกี่ยวกับเอเลี่ยนเหรอวะเนี่ยมันใช่เรื่องจริงเปล่าวะโอเคไม่รู้ว่าเขาแกล้งหลอกเราหรือเปล่าหรือว่าเรื่องจริงเดี๋ยวเดินออกมาด้านนอกก่อนอันข้อสุดท้ายนี้มันให้เราเดินขึ้นไปบริเวณด้านบนมันให้ไปสำรวจดูพวกดาวตกหรืออะไรเนี่ยลิฟต์มายังเอาลิฟต์ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวรอโอเคขึ้นมาเขาทำลิฟต์แบบนี้ไม่ต้องเสียแรงเดินเลยว่ะโอเคเดินขึ้นมาด้านบนแล้วชั้นดาดฟ้าแล้วเขาก็ให้ไปส่องดูพวกกล้องเนาะแล้วก็เอากล้องไหนดีวะเอากล้องตัวเดิมนี่แหละอ่ะเดี๋ยวขอมองขึ้นดูซิอ๋ออ๋อเออนี่ไงมองขึ้นมันก็เห็นไม่ต้องใช้กล้องก็ได้นะก็เป็นพวกดาวบนฟ้าสว่างสว่างเล็กๆน้อยๆนะเออโอ้โหอือหืออะไรวะเสียงระเบิดโอ้โหมีเสียงอะไรตกอยู่บริเวณตรงภูเขาฝั่งข้างๆน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอวิ่งไปดูก่อนต้อง